Gossip Star บันเทิงวันนี้ค่ะ เริ่มต้นกันด้วยข่าวการประกวด Miss Grand Thailand 2022 นะคะ ที่ได้เปิดฉากลงแล้วเลยค่ะ ซึ่งสาวงามทั้ง 77 จังหวัดนะคะ ก็ได้งัดของดีประจำจังหวัดของตัวเองมาประชันอวดโฉมกันในรอบการประกวดชุดประจำชาตินะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าสวยงามแล้วก็วิจิตรการตาสุดๆเลยละค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการสมกับครบรอบ 10 ปีของเวทีการประกวดเฟ้นหาสาวงาม Miss Grand Thailand 2022 นะคะ ที่เมื่อวานนี้ก็เรียกว่าสาวงามทั้ง 77 จังหวัด ต่างงัดเอกลักษณ์ประจำจังหวัดมาประชันกันแบบไม่มีใครยอมใครในรอบการประกวดชุดประจำชาติค่ะ โดยแต่ละจังหวัดก็ต่างพกความสร้างสรรค์จากแนวคิดถ่ายทอดผ่านเครื่องแต่งกายสุดวิจิตรการตานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Miss Grand สมุทรปราการกับชุดเอราวัณ Wonder of the World ค่ะ ที่นำประติมากรรมช้างเอราวัณสามเศียรที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาทำเป็นชุดได้วิจิตรสุดๆ ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ ก็ต้องยอมให้กับ Miss Grand นครนายกค่ะ กับชุดสิรินาคินีเทวี นครมณีวงศ์ที่ได้ยกวัดมณีวงศ์วัดชื่อดังเก่าแก่กว่า 100 ปีมาไว้บนเวทีกันเลยทีเดียวค่ะ ตามมาติดๆนะคะกับ Miss Grand เพชรบูรณ์ค่ะ ที่มาในชุดแมงยุ้มวะ แรงบันดาลใจจากแมงกระพรุนน้ำจืดสายพันธุ์เดียวในไทยนะคะ ที่บอกเลยค่ะว่าเล่นใหญ่จัดเพื่อนๆจังหวัดอื่นเนี่ยยังต้องหลีกทางให้เลยเลยค่ะ แต่ที่ได้ใจแฟนนางงามแบบสุดๆนะคะ ก็ต้องยกให้กับมิสแกรนด์ราชบุรีค่ะ กับชุดเทพีโภคทรัพย์นะคะ ที่มาเป็นแม่นางกวักธิดาปู่เจ้าเขาเขียวตำนาน 8,000 ปี แห่งบ้านคูบัว ที่เธอก็ได้ present ออกมาได้เหมือนกับแม่นางกวักสุดๆนะคะ กับการกินน้ำแดงโชว์บนเวทีเลยค่ะ งานนี้ก็เลยได้ใจไปเต็มๆค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคนที่เราต้องปรบมือให้นะคะ ก็คือมิสแกรนด์ระยองค่ะ กับชุดมนตรามหาสมุทรที่สาวงามต้องแบกชุดนางผีเสื้อนะคะ ก็เรียกว่าหนักหลายกิโลกรัม ก็ต้องยอมให้กับความพยายามของเธอจริง ๆ เลยละค่ะ